อาจารย์ทอมมี่ พิเชฐ เจียรมณีทวีสิน มีประสบการณ์ทำงานด้านคณิตศาสตร์ประกันภัยมากกว่า ยี่สิบ ปี เป็นคนไทยรุ่นแรกที่ได้รับคุณวุฒิสูงสุดทางด้านคณิตศาสตร์ประกันภัย ระดับ Fellow จากประเทศสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นคนไทยคนแรกที่ได้รับคุณวุฒิสูงสุดทางด้านคณิตศาสตร์ประกันภัย ระดับ Fellow จากประเทศอังกฤษ และยังมีคุณวุฒิสูงสุดทางด้านคณิตศาสตร์ประกันภัย ระดับ Fellow จากประเทศไทย มีคุณวุฒิ ซี เอฟ เอ ระดับ สอง และ เอฟ อาร์ เอ็ม จากประเทศสหรัฐอเมริกา ใบอนุญาตผู้แนะนำการลงทุนจากกลต ใบอนุญาตเป็นนักคณิตศาสตร์ประกันภัย ด้านประกันชีวิต จากคปภ.และใบอนุญาตเป็นนักคณิตศาสตร์ประกันภัย ด้านประกันวินาศภัย จากคปภ.จบการศึกษาระดับปริญญาโทสองใบ ปริญญาโททางด้านวิศวกรรมการเงิน เกียรตินิยม จาก City University of Hong Kong และปริญญาโทใบที่สอง ทางด้าน เอ็ม บี เอ เกียรตินิยม จาก City University of Hong Kong เคยดำรงตำแหน่งดังต่อไปนี้ ผู้จัดการระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ของ เอ ไอ เอ ฮ่องกง เป็นระยะเวลา หก ปี ผู้อำนวยการฝ่ายคณิตศาสตร์ประกันภัย ของ เอ ไอ เอ ประเทศไทย อาจารย์พิเศษด้านการเงินให้กับมหาวิทยาลัยชั้นนำในประเทศ ประธานกรรมการคณิตศาสตร์ประกันภัย ของสมาคมประกันชีวิตไทย กรรมการสำนักงานอัตราเบี้ยประกันวินาศภัย ของสมาคมประกันวินาศภัยไทย เลขาธิการสภาธุรกิจประกันภัยไทย อีกทั้งอาจารย์ทอมมี่ได้รับเกียรติให้ดำรงตำแหน่ง นายกสมาคมนักคณิตศาสตร์ประกันภัยแห่งประเทศไทย ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และสิ้นสุดที่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกทั้งยังเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท เอ บี เอส ซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษาด้านคณิตศาสตร์ประกันภัย และการคำนวณต่างๆที่ซับซ้อน